เรียกแล้วไง
เพื่อไทย
จะไปกับใคร ไปกับยายเหรอ
ไปเลยแต่ในหัว
เห็นไหม ไปกับยายใช่ไหม น้องเพชรรอยายอยู่นี่นะคะ น้องเพชรจะไปนอนก่อน เออ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีหีเพลง
ชม
เขียวพี่น้อง ท่านเขียวขออยู่น้ำมือ
แดงดีกลม
แดงมาก่อนนะคะ เอ
เอ เอ เอ้ย น้ำท่วมแม่ตายเลยค่ะ
เอากล่อมยายก็เป็นมาเนี่ย เอาพี่น้อง
ไอ้แตนกล่อมบินนะ
จ้า
เอ เอ เอ้ย น้ำท่วมแม่
ไม่ต้องเลยลุงวิทย์ ลุงวิทย์ไม่ต้องโทรมาเลย ลุงวิทย์กำลังจะนอนเนี่ย โอ้ย ดังอยู่กับแม่เด้อบัดนี้ โทรศัพท์เครื่องอยู่ห้องแอน โอ้ย เผ็ดจังเลย ลุงวิทย์ โทรศัพท์ดังอยู่ในห้องแม่แอน แม่แอนจะตื่น ลุงวิทย์วาง ลุงวิทย์วาง เสียงโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันอยู่กับห้องในห้องแม่แอน แม่แอนจะตื่น แม่แอน ยายลืมในห้องแม่ตั้งแต่เมื่อเช้า
ทำไมยายจะจำไม่ทำให้พ่อแม่เรา แม่ตื่น แม่ตื่น มึงห้องไปเปิด
ลุงวิทย์ ลุงวิทย์บอกให้เงียบ ลุงวิทย์หยุดเลย
ลุงวิทย์หยุดเลย
อย่าโทร
หาเลย หาพลอยนะ
โทรศัพท์อีกเครื่องอ่ะ
หาอยากขึ้น
กับแม่แอน
มีหนึ่งกับแม่แอน
อยู่ในห้องค่ะ
ในห้องค่ะ
เดี๋ยวแม่จะตื่น
แม่จะตื่น
ลุงวิทย์
ลุงวิทย์
อย่าโทรนะ
หาเธอแล้วหาพลอยนะ
อย่าโทรหาพลอยนะ แม่จะตื่น
แม่ตื่นห้องไปเลย
เดี๋ยวแม่ร้องไห้เลย
แม่ร้องไห้
เพราะว่าแม่นอน
เลย ไม่อิ่มมามามา
แม่จะไม่มีเสียง
แม่ แม่มี มี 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 มี
เสียง
แม่ไม่มีเสียงเลย
แม่ไม่มีเสียงเลย วิทย์อย่าโทรนะ
ลุงวิทย์ห้ามโทรหาพ่อแม่นะ
ลุงวิทย์ห้ามโทรหาพ่อหาแม่นะ ยาวกว่าค่อยอีก
ใช่ดิ
ฉลาดมาก น้องพลอยฉลาดจังเลย ลูกสาวใคร ลูกสาวใครเนี่ย
โอ้